สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ อาทิตย์นี้เอาเสื้อที่ถักเสร็จแล้วมาให้ดูกันค่ะ ว่าใส่แล้วสวยไหม เสื้อตัวนี้เป็นลายผสมนะคะ ผสมกับลายดอกสีสี แล้วก็เอาสีมาตัดค่ะ ตัวนี้นะ อันนี้เพิ่งจะใส่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ถักออกมาแล้วบุภาว่าสวยดีนะคะ ออพอใส่แล้วมันจะพอดีตัว เพราะว่าตัวตัวเสื้อเนี่ยค่ะ พอหลังจากตรงเนี้ย มันก็จะมันก็จะพองๆ คือคือเหมือนมันชายจะบานนิดนึงค่ะ ชายจะบานนิดนึง แต่แขนเนี่ยแขนสอบ ทีนี้บุภาว่าเอ่อทำออกมาแล้วสวยค่ะสวย ใส่แล้วแบบโอเคเลยค่ะ ใส่แล้วเอ่อพอดีเลยนะ พอดี แล้วก็เอ่อพอมองภาพรวมแล้วสวยดีค่ะ สวยดี ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่สวย เออพอทำออกมาแล้วสวย อู้ถูกใจ ถูกใจเลยค่ะ แล้วสีเขียวแบบสดๆนะ สีเขียวอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ออกมาแล้วสวย สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อกันนะคะ อันนี้ไหม ไหมนะคะ ไหมที่บุภาใช้นะ แนะนำไหมก่อน บุภาใช้ไหมพรมเส้นเล็กของวีนัสนะคะ เส้นเล็กของวีนัสนะ เบอร์นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าหลายท่านเห็นสีแล้ว บุภาว่าสีมันสวยมากเลยค่ะ ถ่าย คือออกมาแล้วสวยมากเบอร์นี้นะคะ ม้วนหนึ่งก็บางร้านเขาก็ขายห้าสิบ บางร้านก็ไม่ถึงห้าสิบ บางร้านก็อาจจะห้าสิบกว่าเนาะ อันนี้ไหมของวีนัสนุ่มดีนะคะ ก็คือใส่แล้วก็สบายค่ะ ไม่คันนะ เข็มถักบุภาใช้เบอร์ สำหรับลายนี้บุภาใช้เบอร์ หนึ่งจุดสาม นะคะ เข็มถักใช้ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม เนี่ยค่ะ อันนี้มาแนะนำไหมก่อนนะ เนี่ยค่ะ ไหม ไหม ไหมวีนัสเส้นเล็ก นี่นะคะ แล้วก็เบอร์นี้ เผื่อหลายท่านมองหาอยู่ว่า เอ๊ะ สี อยากได้สีนี้บ้างเนาะ ตัวนี้ใช้ก็ไม่เปลืองไหมเท่าไหร่นะคะ บุภาใช้หมดน่าจะประมาณเกือบสองม้วน ตัว ตัวสีมันเนาะ แต่ทีนี้ตัว ตัวดอกมันเนี่ยค่ะ ตัวดอกมัน บุภาเอาเศษไหม ด้วยที่ว่า ถักไหมพรมมาเยอะ แล้วมีเศษไหมเยอะค่ะ บุภาก็เลยใช้ ก็เลยใช้เศษไหมนะคะ มาทำดอกผสมสีอะไรไปเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องสอนเนาะ ก็น่าจะทำได้อยู่ เพราะ เพราะจากตัว ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ทำขอบ พอเราได้เป็นตัว ตัวดอกแล้วใช่ไหมคะ ก็แต่งขอบด้วยสี สีนี้ สีนี้นะคะ สีนี้ อันนี้ก็เริ่มต้นเราก็ ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช้สิบสองหลัก ใช้สิบสองหลักนะคะ ตรงเก็บข้างในเนี่ยก็คือสิบสอง สิบสอง สิบสองห่วง สิบสองนะคะ ห่วงเล็กๆนะคะ สิบสอง สิบสอง ดอกก็สิบสอง อันนี้โซ่ห้า โซ่ห้า โซ่ระหว่างนะคะ โซ่ห้า แล้วเราเก็บขอบ เราก็เก็บขอบโซ่ห้าค่ะ อันนี้สองหลัก อันนี้ตรง ตรงมุมมันนี้ใช้สิบโซ่แค่นั้นเองค่ะ ตรงนี้บุภาไม่ได้มาสอนนะ ไม่ได้มาสอนถัก หลายท่านมองปุ๊บก็น่าจะทำได้ค่ะ ตัวดอกมัน ส่วนตัว ตัวระบาย ตรงระบายนี่นะคะ ตรงชายมันนะ ตรงชายบุภาทำเป็นโซ่ห้ารอบก่อนนะคะ โซ่ห้านะ รอบก่อน อันนี้นับก่อน สาม หก ใช้เก้าหลักค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเก้าหลัก รอบแรกนะ เก้าหลัก แล้วก็เว้น เว้นตรงช่องเนี่ยค่ะ สองช่อง สองช่องนะ แล้วก็รอบที่สองเนี่ยก็คือ ใช้หนึ่งหลักก็เว้น เอ่อ ตรง ตรงรอบแรกนะคะ อันนี้ อันนี้ใช้หลักแล้วก็หนึ่งโซ่ แต่พอมา พอมารอบที่ รอบนี้ค่ะ รอบดอกเนี่ย บุภาใช้สาม ใช้สามนะ มันก็เลยทำให้ตัวเสื้อเนี่ยค่ะ พองออกเป็นชายบาน ชายบานนะคะ ชายบานสวย ชายบานสวย ตัวนี้นะ ชายมันจะแบบบานกำลังดีเลยค่ะ บานกำลังดี ส่วนตัวแขน ตัวแขนตรงไหล่ ตรงไหล่นี่นะคะ ตรงไหล่เนี่ย บุภาทำเหมือนเสื้อคอกระเช้าค่ะ ทีนี้บุภาขึ้นตรง ตรงไหล่เนี่ย ด้านหน้าหนึ่งดอก ตรงหลังหนึ่งดอก มันก็จะเป็นได้รูปเหมือนคอสี่เหลี่ยมค่ะ แต่มันปาดเยอะนะคะ มันปาดเยอะ เราก็มาเก็บ เก็บคอเนี่ยค่ะ เก็บคอ ก่อนที่จะเก็บเราทำโซ่ห้าก่อน โซ่ห้า โซ่ห้ารอบ รอบดอกมันนะ แล้วก็ทำหลักเนี่ยค่ะ ทำหลัก พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเว้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็บีบมันลงให้เล็กลง ทำอันนี้หนึ่ง สี่รอบนี่นะคะ ที่พันหัวเข็มหนึ่งครั้งได้สี่รอบ แล้วพอมันยังกว้างอยู่ คอมันยังกว้างอยู่ใช่ไหมคะ บุภาก็เลยทำเป็น อ่า อีกสี่รอบเนี่ย ใช้สามหลัก ใช้สามหลัก ตรงนี้ไม่มีเว้นโซ่นะคะ ไม่มีเว้นโซ่ ใช้สามหลัก แล้วก็บีบเข้า แล้วก็มาเก็บขอบ เก็บขอบรอบเดียว อันนี้คอก็จะได้ ก็จะสวยค่ะ ทำแบบนี้จะสวยนะ ส่วนตัววงแขนมาเราก็ทำ ทำให้มันออกมาก็ได้ ได้ทั้งหมดรอบแขนเนี่ยค่ะ ห้าดอก ห้าดอกตั้งท้องแขนนะ แขนจะพอดี แขนจะไม่กว้างค่ะ ออกมาแล้วก็ ถ้าใครจะเอาแขนประมาณบุภาก็อยู่ที่ ถ้านับดอกนะคะ ก็หนึ่ง สอง สาม สามดอกนี้นะ สามดอกนี้ สามดอกนี้แขนจะตกพอดีเลยค่ะ ขอบไม่ต้องเก็บอะไรเลยนะ ถ้า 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 ถ้าลายนี้ขอบไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยค่ะ มันก็จะสวย ตัวดอก อ่า บุภาใช้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ดอกค่ะ ใช้ดอกทั้งหมด ยี่สิบสี่ ดอก ใช้ ยี่สิบสี่ ดอกเนาะ อืม ตัวดอกนะคะ ใช้ ยี่สิบสี่ ดอก ตรงชาย ตรงชายนะ จากชายลงมา นับ นับนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สี่ช่วงดอกนะ นับดอกนี้นะ สี่ช่วงดอก เนี่ยค่ะ จะได้เสื้อที่แบบ โอ้ บุปผาว่าสวย สวยเลยแหละ เสื้อตัวเนี้ย สวยเลยทีนี้บุปผาก็ แต่ว่าไหมพรมมันเส้นเล็ก มันก็ มันก็ทิ้งมีน้ำหนักอยู่นะคะ ก็สวยนะ อืม เนี่ยค่ะ ไหมเราเอามาสลับสีเป็นดอกๆใช่ไหมคะ สลับสีเป็นดอกๆอะไรของเราไป แล้วเราก็มาแต่งขอบ ตรง ตรงโซ่ทำขอบดอกนะคะ ตรงขอบดอกเราก็ใช้สีที่เราจะเป็นตัว ตัวไอ้นี่นะ อันนี้ลองทำดูแล้วถูกใจ ถูกใจมากเลยค่ะ ก็เลย กำลังจะทำอีกอยู่ประมาณตัวสองตัว แต่ว่าจะทำเป็นคนละสีเนาะ เออ แต่ตรงชายเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะเอาแบบนี้หรือว่าแบบอื่น แต่ตรงคอเนี่ยค่ะ พอเก็บแบบนี้นะ มัน มันใส่ก็สวยดีนะคะ สวยดี เนี่ยค่ะ คือมองภาพรวมแล้วสวยเลยล่ะค่ะ สวย สวยเลยนะ อันนี้เพราะว่าเศษไหมเรามีเยอะค่ะ พอเศษไหมเรามีเยอะใช่ไหมคะ แล้วเรา แล้วเราก็จะทิ้งก็เสียดายเนาะ อย่างบาง บางอันก็อย่างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มาเอามาผสมดอกอย่างเงี้ยค่ะ มาผสมดอก แล้วก็เราก็สี สีนี้ สีพื้นมันเนี่ยค่ะ เราอาจจะมีสีอื่น เราก็เอามาทำ เอามาทำเนาะ บุปผาว่าก็เป็นเสื้อ เสื้อสวยอีกตัวหนึ่งเลยนะ เสื้อสวยอีกตัวหนึ่งอะ เนี่ยค่ะ ใส่กับกระโปรงของเราอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ใส่ไปทำงานได้ ก็ ก็หลากหลายนะ หลากหลาย เออ หลากหลายแบบนะคะ เพราะว่าตัวนี้ทำก็แป๊บเดียวได้นะคะ แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวดูอันนี้จะชัดไหม เนี่ยค่ะ มันจะพองๆออกเห็นไหมคะ มันจะพองๆ มันจะพองๆออกมาหน่อย เพราะเราเพิ่มตรงนี้เพิ่มนิดเดียวนะคะ เพิ่มแค่รอบที่สองนะคะ ดอกที่สองนะคะ เพิ่มเป็นสามรอบ นอกนั้นเราไม่ได้เพิ่มอีกนะ เพิ่มแค่ตรงนี้มันก็พองออกมานิดเดียวเนี่ยค่ะ มันจะมีชาย ชายพองนิดนึง ไม่อึดอัด แขนก็อยู่ตรงเลยข้อศอกลงมานิดเดียว มันจะแบบโอเคเลยนะคะ คือแขน คือทำออกมาแล้ว โอ้โห ถูกใจ ถูกใจมากเลยค่ะ เสื้อตัวนี้เนาะ คือจากลายที่แบบ อ๋อ คิดว่าแบบ มันไม่น่าจะสวยบุปผาก็ทำ ทำ ทำแบบมั่วไปหมดอะค่ะ มั่วไปหมด ก็คือเอา เอาแบบเสื้อที่เคยสอนถักไว้ลายโน้นลายนี้มาผสมกันอะไรประมาณนี้ค่ะ พอมาผสมกันทำออกมาแล้ว มันก็ ก็สวยอะ ก็สวยนะ ก็สวย แต่ตัว ตัวนี้ก็คือไม่มีแบบจากของที่อื่นนะคะ อันนี้คือบุปผามาผสม ผสมจากลายที่ ที่เอาของ ของแบบเข้ามานั่นแหละค่ะ มาผสมกัน กันเอา อ่า คออาจจะอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ คือให้มันใส่ได้ว่างั้นเถอะ ตอนแรกคอเนี่ย พอตรงไหล่เนี่ยค่ะ มันไม่ได้ คือมัน มันไม่ได้เลย แล้ว แล้วเก็บ เก็บหลายรอบอยู่ค่ะ กว่า กว่าคอจะเข้าที่นะ อืม พอทำออกมาแล้วก็ชอบใจ ชอบใจ ก็สวยดีเนี่ยค่ะ ก็คือให้ท่านผู้ชมเห็นว่า เอ่อ เวลาเราทำ เราผสมเอาก็ได้ค่ะ ผสมเอาก็ได้นะ ทีนี้ว่าตัวนี้ไปใส่กับอย่างอื่น บุปผาว่ามันไม่เชยนะ มันไม่เชย ไอ้ตัวดอกๆเนี่ยค่ะ คือมองดู โอ๊ย มันสีจัดจ้านอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราเอา เอาสีพื้นมาตัดนะ สีพื้นตรงเนี้ย มาตัด แล้วสีนี้บุปผาว่ามันออกมาสวยมากเลยอ่ะ มันเหมือนเขียวมา เขียวอะไรเดีย คือ คือพอออกมาเป็นตัวเสื้อมัน มันสวยเนาะ คือตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะสวยนะคะ พอ พอออกมาแบบ โอ้ ถูกใจเลยอะ ถูกใจเลย เสื้อตัวนี้นะ สีนี้ สีเขียวแบบเนี้ย ก็ยังว่าเหลือไหมแค่ม้วนเดียว ก็อาจจะไปหาอีกม้วน อาจจะไปทำแบบอื่นนะ อืม นะคะ ก็มาแนะนำท่านผู้ชมว่า ลองทำกันดูนะคะ ลาย ลายนี้นะ ลองทำกันดูนะคะ ก็ ก็ให้เห็นว่า เอ่อ เวลาถักแล้วมาใส่แล้วเป็นยังไงบ้างเสื้อถักเนาะ เผื่อท่านผู้ชมหลายคนอาจจะแบบ อุ้ยมีเศษไหมอยู่เยอะแยะเลย จะทำยังไงดี ตัวนี้ถักได้ไวด้วยค่ะ ถักได้ไว แล้วไม่ซับซ้อนลายไม่ซับซ้อนนะ ลายง่าย อ่า บุปผาไม่ได้มาสอนลายนะ ลายนี้เพียงแต่ว่าลายแบบตรงนี้มันมีอยู่ใน ในแบบที่บุปผาสอนไว้อยู่ มันเป็นลายง่ายๆค่ะ เพียงแต่ให้เห็นว่าพอเอามาทำแบบนี้มันก็สวยได้เหมือนกันค่ะ ก็มาฝากท่านผู้ชมไว้อีกแบบหนึ่งนะ อันนี้ อันนี้เอาตัวที่เสร็จสำเร็จแล้วมาให้ดู ถักไหมพรมก็ไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อน เพราะมันเป็นลายห่างๆอยู่แล้วเนาะ ลายห่างแล้วเรามีเสื้อซับในอยู่แล้วค่ะ แล้วมันถักได้ไวด้วยค่ะ แล้วเส้นมันก็ไม่ได้เล็กมาก มันเหมาะกับผู้สูงอายุ <laughs> พูดง่ายๆ เพราะบุปผาเนี่ย เส้น เส้นไหมซัมเมอร์บุปผามองไม่เห็นเวลาถักอะ แต่ถ้าไหมพรมมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ มันก็จะถักได้ไวขึ้น เพราะว่าเรามองได้ชัดขึ้นนะ ขนาดใส่แว่นตาขยายแล้วนะ อืม นะคะ มาแนะนำท่านผู้ชม ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ สั้นๆ อันนี้นะ มีทั้งตัวที่สอนถัก แล้วก็มีทั้งที่ถักเสร็จแล้วเอามาให้ดู ฝากไว้ด้วยค่ะ ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ